สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเรายังอยู่กันในหัวข้อปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายกันอยู่นะครับ เราจะมาดูตัวอย่างการคำนวณปริมาณต่างๆนะครับ โดยใช้สมการที่เราได้เรียนกันมาแล้วในคลิปแรกๆของ อี พี นี้ของ part นี้นะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างแรกกันเลยครับ วัตถุนะครับเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ มีแอมพลิจูด ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ เวลาเราเจอตัวแปรนะครับ ให้เราเขียนตัวแปรไว้เลยนะครับว่า ปริมาณนี้นะครับมีตัวแปรเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่น แอมพลิจูด นะครับ แอมพลิจูด ตัวแปรที่ใช้แทน แอมพลิจูด คือตัว A นะครับ A เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็คือ ยี่สิบ เซนตินะครับ คือ สิบ กำลังลบสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจาก แอมพลิจูด เป็น ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยนะครับ เราสามารถแปลงเป็นในรูปของตัวแปรได้ก็คือ A เท่ากับ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสอง เมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งความหมายเหมือนกันนะครับ ความหมายเหมือนกันเนาะ สิบ กำลังลบสอง ก็คือเซนตินะครับ โอเคเนาะ มีอัตราเร็วเชิงมุมเป็น ห้า เรเดียนต่อวินาทีนะครับ อัตราเร็วเชิงมุม อ่า อีกหนึ่งตัวแปรนะครับ อัตราเร็วเชิงมุมคือตัวแปร โอเมก้านะครับ โอเมก้าเป็น ห้า เรเดียนต่อวินาทีนะครับ ก็โอเมก้าเท่ากับ ห้า เรเดียนต่อวินาทีนะครับ โจทย์ถามหาอัตราเร็วสูงสุดของการเคลื่อนที่เนี่ยมีค่าเท่าใดนะครับ อัตราเร็วสูงสุดนั่นก็คือ V max นั่นเอง ถามหา V max ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ในข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกทิศทางมาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาให้หาเพียงแค่เฉพาะขนาดนะครับ โอเคนะ แต่ถ้าโจทย์ข้อไหนให้ทิศทางมาด้วยนะครับ เราก็ต้องตอบในลักษณะของเวกเตอร์นะครับ ก็คือบอกทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ จากสมการนะครับ จากสมการที่ใช้คำนวณหาความเร็วสูงสุดนะครับ ก็คือจาก V max นะครับ เท่ากับ โอเมก้า A ถูกไหมครับ โอเมก้าคูณ A เนาะ จริงๆครูจะ จริงๆสูตรมันเนี่ยจะเป็นบวกลบ โอเมก้า A ใช่ไหมครับ แต่ว่าในข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้พิจารณาถึงทิศทางนะครับ เราก็ไม่ต้องเอาเครื่องหมายเข้ามา เราจะคิดแต่ อ่า คิดแต่ขนาดนะครับ โอเมก้าเป็นเท่าไหร่ครับ แทนค่าเลยเนาะ โอเมก้าก็มีแล้ว A ก็มีแล้วนะครับ โอเมก้าเป็น ห้า เรเดียนต่อวินาทีนะครับ คูณกับ A คือ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสอง เมตรนะครับ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเมก้าก็คือห้าเรเดียนต่อวินาทีนะครับ A คือ ยี่สิบคูณสิบกำลังลบสองเมตรเนาะ ทีนี้เอาห้าคูณยี่สิบครับได้เท่าไหร่ครับ ห้าคูณยี่สิบเป็น หนึ่งร้อยถูกไหมครับหนึ่งร้อยคูณสิบกำลังลบสอง นะครับหน่วยจะเป็นเมตรต่อวินาที หนึ่งร้อยคืออะไรครับหนึ่งร้อยก็คือสิบกำลังสองถูกไหมครับหนึ่งร้อยเนี่ยคือ สิบกำลังสอง นะครับสิบกำลังสองคูณกับสิบกำลังลบสองนะครับเลขฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ สิบกำลังสองคูณกับสิบกำลังลบสองนะครับเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็คือ สอง บวกกับลบสองกลายเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสิบยกกำลังศูนย์ถูกไหมครับสิบยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งเมตรต่อวินาทีนะครับ เป็นคำตอบ อ่าก็จะได้คำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับว่าอัตราเร็วสูงสุดของการเคลื่อนที่นะครับของวัตถุที่เคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนี้นะครับมีความเร็วเป็น หนึ่งเมตรต่อวินาที นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวอย่างถัดไปเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ